รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยดีสุด .com สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
เรามาเจอกันเป็นประจำนะครับ ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง GMM 25 นะครับ และเช่นเคยครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากพูดคุยกับพี่เฮนรี่หรือว่าชายนะครับ หรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ ทางรายการเราเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เดิมที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นก็คือ Movie Guru TV Show ครับ
มาถึงเรื่องราวของ www.dsud.com กันดีกว่านะครับ เว็บไซต์ที่มีทั้งความบันเทิงและสาระแห่งความรู้นะครับ ที่สอดแทรกเข้ามา ต้องบอกว่าแพลตฟอร์มเว็บไซต์นี้ก็คือว่าสามารถที่จะตั้งคำถาม หรือว่าสามารถอัปโหลดคลิปได้ และตั้งหัวข้อได้เลย และชักชวนให้เพื่อนๆมาร่วมแสดงความคิดเห็น พอแสดงความคิดเห็นเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะจัดลำดับความพึงพอใจของเรา โดยภายใต้ใช้ชื่อ report ว่า private ranking report แล้วพอเราทำ private ranking report เสร็จแล้ว เราก็จะมาเรียงลำดับความพึงพอใจของเรา มันจะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากน้อยเพียงใด ก็สามารถแยกหมวดออกไปเป็น private analysis report แล้วพอมันเป็น private analysis report ได้ พี่สามารถดาวน์โหลด ส่งให้ชายอ่านเล่นด้วยซ้ำไปนะครับ ใครที่อยากจะเข้าไปใช้ประโยชน์ชวนเพื่อนๆกันเข้ามากับเว็บไซต์ที่มีทั้งสาระและความบันเทิงอยู่รวมกันนะครับ นั่นก็คือ www.dsud.com ครับ
มาเริ่มต้นกันในช่วง Movie Guru Focus กันเลยดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะไปโฟกัสที่ภาพยนตร์เรื่อง Tenet ครับ เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะครับ ผลงานการกำกับภาพยนตร์ของผู้กำกับท่านนี้ครับคริสโตเฟอร์โนแลนครับ ในเรื่องนี้เขาเขียนบทเองเลยแล้วก็ร่วมอำนวยการสร้างกับภรรยาของเขานั่นก็คือเอมมา
ใช่ครับ
ทอมัสเช่นเคยครับ
หนังเรื่องนี้เนี่ยมีการปล่อยตัวอย่างออกมาแล้ว คนก็ยังงงๆว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นการเล่นกับเวลาเดินทางผ่านเวลาหรือใด ๆ หรือไม่ วันนี้เนี่ยมันชัดเจนมากละ ไม่ได้เดินทางผ่านเวลา เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน เรื่องราวของการยับยั้งสงครามโลกครั้งที่ 3 แต่มีเรื่องราวของการย้อนกลับ ไม่ใช่ย้อนเวลานะ
ย้อนกลับ
ย้อนกลับเพราะฉะนั้นไปค้นดูใน Google ว่าทฤษฎีย้อนกลับมันคืออะไร แต่ทำไมเนี่ยทุกๆ ครั้งเวลาเราดูตัวอย่างของโนแลนหรือหนังของเขาเราก็จะบอกว่าเนื้อหาสาระค่อนข้างซับซ้อน เขาเป็นคนทำหนังที่เรียกว่าฟอร์มยักษ์อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะ Tenet ก็เหมือนเดิมใช้กล้อง IMAX และฟิล์ม 70 มม ในการถ่ายทำไปถ่ายทำมากกว่า 7 ประเทศทั่วโลก และทำไมต้องเป็นเช่นนั้น ต้องไปหาคำตอบกันในโรงภาพยนตร์กับภาพยนตร์เรื่อง Tenet ครับ
ใช่ครับ ซึ่งหลายๆคนได้เห็นตัวอย่างภาพยนตร์ก็คิดในใจว่ามันคือภาพยนตร์แนวไหนกันแน่ อย่างตัวโรเบิร์ตแพตตินสันเองพระเอกของเราเนี่ยครับเขาก็บอกเลยนะครับว่าเขาไม่ใช่คนที่เดินทางข้ามเวลา แล้วก็ไม่มีการเดินทางข้ามเวลาในเรื่องนี้ด้วย จะจริงอย่างที่เขาบอกแค่ไหนเนี่ยนะครับวันนี้เรามีตัวอย่างล่าสุดของภาพยนตร์เรื่อง Tenet มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus ครับ ช่วง Movie Guru Focus
All I have for you is a word. Tenet. It'll open the right doors, some of the wrong ones too. Use it carefully.
To do what I do, I need some idea of the threat we face.
As I understand it, we're trying to prevent World War III.
I'm not saying Armageddon here.
No. Something worse.
I gather you have an interest in a certain Russian national.
Why'd you bring me in?
You really want to know? He can communicate with the future.
Time travel.
No. Inversion.
Aim it and pull the trigger. You're not shooting the bullet, you're catching it.
Whoa.
Well, I've seen too much.
Well, we'll try and keep up.
Your duty transcends national interests. This is about survival.
Seems bold.
Bold, I'm fine with. I thought you were going to say nuts.
This is where our worlds collide.
How would you like to die?
Old.
You chose the wrong profession.
What the hell happened here?
Hasn't happened yet.
There are people in the future who need us. Who need Tenet.
We need to save them here and now.
This reversing the flow of time. Doesn't us being here now mean it never happened? You want to crash a plane?
But not from the air. No, it's so dramatic.
Well, how big a plane?
That part is a little dramatic.
มาโฟกัสกันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Focus ของเรานะครับซึ่งเราจะมาโฟกัสกันกับภาพยนตร์ในระบบสตรีมมิ่งกันบ้างนะครับวันนี้ครับตัวอย่างของภาพยนตร์ก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Love Birds นั่นเองนะครับเป็นภาพยนตร์สนุกๆจากฝีมือการแสดงของคูเมล นันจิอานีนั่นเองนะครับคนนี้เนี่ย
ใช่ครับ
เป็นนักแสดงเชื้อสายปากีสถานที่โด่งดังมากๆเลยนะครับจากซีรีส์เรื่อง Silicon Valley และไม่ใช่แค่นั้นครับเขายังเคยเป็นหนึ่งใน 100 คนดังที่ทรงอิทธิพลในโลกนะครับของนิตยสาร Times อีกด้วยครับ
เรื่องย่อมีอยู่ดังนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่ง ไปพบกับเรื่องราวคดีฆาตกรรมเนี่ยพวกเขาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนพัวพันด้วย แทนที่จะไปหาตำรวจเพื่อรายงานตัว แล้วก็บอกความบริสุทธิ์กลับไปอุตริในการไปค้นหาฆาตกร จึงทำให้เรื่องราวบานปลายเข้าไปใหญ่ ส่วนพวกเขาจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ต้องไปติดตามกันครับ
จริงๆ แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาตั้งใจจะวางฉายในโรงภาพยนตร์ในช่วงเดือนเมษายนครับแต่ก็คล้ายๆกับภาพยนตร์เรื่องอื่นๆนะครับในช่วงนี้ที่ถูกผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเองก็เลยย้ายมาในระบบสตรีมมิ่งแทนนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับเราก็มีตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง The Love Birds มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus ครับ
He's dead. We know he's dead, but we didn't kill him.
He'd like to report a murder or whatever.
We didn't murder anybody.
1, 2, 3, go!
No! Gibran!
Okay, the guy's name is Gibran.
Run, Leilani!
And the girl's name's actually Leilani. She's running too now. Kind of slowly, 'cause she's wearing heels that look actually amazing.
We have to go to the police because we have nothing to hide.
Why did you run from the scene of the crime?
Good question, officer.
That's me covering up my body cam so I can beat your ass.
We just need to find the guy the police are looking for.
You're suggesting we actually solve a murder?
It's locked. Did you think it was one of those men-only doors? All we need is a name, and then we're in the clear.
Hey man, it's been a minute.
Who are you?
Who do you work for? You little beanbag ballless.
Yeah, you think about your grandma and that furry beanbag.
What? These people are super dangerous and they're really powerful.
Stop!
This is some Handmaid's Tale bullshit.
We have impostors. Everyone unmask yourself.
Oh, nobody else took their masks off.
คุณผู้ชมครับชายครับ เรายังคงจับตาดูความน่าสนใจของตัวอย่างเรื่องใหม่เรื่องนี้ครับ
และตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้รอคุณผู้ชมกันอยู่แล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus ครับ
Kids disappear here, but nobody seems to remember them, like as if they were never here.
Who takes them away?
Someone they trust. Someone who can easily get inside.
This is our babysitter. She'll be looking after Varya. Mom?
สนับสนุนโดยดีสุด .com
ป้องกันแสงแดดและมลภาวะด้วยคินส์อาซาอิเบอรี่ High Density Sunscreen SPF 50+ PA+++ ครบจบในขั้นตอนเดียว พร้อมดูแลคุณในทุกสถานการณ์
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
กลับมาอยู่ในช่วงที่ 2 รายการของเรากันแล้วนะครับ
ครับ
ในช่วง Movie Guru Spotlight นั่นเองครับ วันนี้เนี่ยครับเราจะนำเอาเรื่องราวความน่าสนใจของผู้กำกับภาพยนตร์ที่โดดเด่นมานำเสนอกันนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็กำลังจะมีภาพยนตร์ระดับบล็อกบัสเตอร์มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเร็วๆนี้แล้วด้วยครับ
ครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยผู้กำกับคนนี้ครับคริสโตเฟอร์โนแลนอย่างที่เรารู้ว่าผลงานของเขาและหนังแต่ละเรื่องที่ออกมานั้นไม่ธรรมดาเพราะเขาเองนั้นเป็นคนที่มีไอเดียเรื่องราวของการเขียนบท อำนวยการสร้างเรื่องและการถ่ายทอดออกมาเป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการถ่ายทำโดยการใช้กล้อง IMAX หรือฟิล์ม 70 มม ก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น ภาพยนตร์ที่พูดถึงเรื่องราวของการเล่นกับคำว่าเวลากับ Inception หรือแม้แต่การปลุกให้แฟรนไชส์แบทแมนนั้นเกิดขึ้นมาจนประสบผลสำเร็จอย่างถล่มทลาย เมื่อต้นรายการเราก็พาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับตัวอย่างล่าสุดของภาพยนตร์ของเขานั่นคือ Tenet นั่นเอง ส่วนวันนี้เราจะมีสกู๊ปที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับคริสโตเฟอร์โนแลนมาฝากกันนะครับ ไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ ช่วง Movie Guru Spotlight
คริสโตเฟอร์โนแลนครับเป็นผู้กำกับที่อยากจะสร้างภาพยนตร์มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ โดยมีผลงานของผู้กำกับรุ่นใหญ่อย่างริดลีย์สกอตเป็นแรงบันดาลใจครับ
And action.
รวมไปถึงภาพยนตร์เรื่อง 2001 A Space Odyssey ที่ฉายไปเมื่อปี 1968 และ Star Wars หรือว่า Star Wars Episode 4 A New Hope ที่ฉายไปเมื่อปี 1977 จากความใฝ่ฝันในวัยเด็กนะครับสู่การก้าวเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ขนาดยาวอย่างเต็มตัว เขากลายเป็นผู้กำกับที่ทำรายได้สูงสุดในโลกอันดับที่ 7 ด้วยรายได้ที่มากกว่า 4,700 ล้านเหรียญสหรัฐ และนี่คือภาพยนตร์ขนาดยาวของเขาคนนี้คริสโตเฟอร์โนแลน Following ครับฉายเมื่อปี 1998 แนวนีโอนัวอาชญากรรม ภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องแรกที่ใช้ทุนสร้างน้อยมาก ๆ ครับ บางครั้งก็ใช้เงินของตัวเองในการจ่ายค่าโปรดักชัน โดยเขาทำทั้งเขียนบท ถ่ายภาพ ตัดต่อ กำกับและร่วมอำนวยการสร้าง เรื่องนี้ทำออกมาเป็นขาวดำครับ ด้วยฟิล์ม 16 มม
Somebody's got to pay, Lenny. Somebody always pays.
Memento ฉายเมื่อปี 2000 แนวนีโอนัวระทึกขวัญจิตวิทยา ที่เขาดัดแปลงบทมาจากงานเขียนของน้องชายจอนาธานโนแลนจากเส้นเรื่องที่มีความแปลก ภาพขาวดำจะเล่าเรื่องตามลำดับเวลา แต่ภาพสีจะเล่าเรื่องย้อนหลัง ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ยังได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมและตัดต่อยอดเยี่ยม
Who did this to you? You did.
Insomnia ฉายเมื่อปี 2002 แนวจิตวิทยาระทึกขวัญที่ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์ชื่อเดียวกันของประเทศนอร์เวย์ที่ฉายไปเมื่อปี 1997 ซึ่งเรื่องนี้ครับได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องของบท การถ่ายภาพ การกำกับ การแสดงของแอล ปาชิโนและการพลิกบทบาทของโรบิน วิลเลียมส์นักแสดงตลกที่ได้แสดงในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน Batman Begins ฉายเมื่อปี 2005 เป็นจุดเริ่มต้นของการรีบูตแบทแมนของ DC Comics โดยเป็นการสร้างโทนที่มืดมนและสมจริงมากกว่าเดิม โดยเล่าถึงต้นกำเนิดของแบทแมนในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ส่วนการเลือกคริสเตียนเบลให้มารับบทนำ เพราะเขามองเห็นความสามารถในการแสดงที่เป็นได้ทั้งด้านมืดและสว่าง ซึ่งจุดมุ่งหมายของเรื่องนี้นะครับจะทำให้คุณผู้ชมสนใจทั้งบรูซเวนและแบทแมนอย่างเท่าเทียมกัน
Who? The Batman.
The Prestige ฉายเมื่อปี 2006 เป็นการกลับมากำกับแนวจิตวิทยาระทึกขวัญอีกครั้ง ซึ่งเขาก็เขียนบทร่วมกับน้องชาย จอนาธานโดยดัดแปลงจากนิยายของคริสโตเฟอร์ พรีสสำหรับโครงสร้างของเรื่องนะครับจะเป็นการหลอกล่อผู้ชมไม่ให้คาดเดาได้ เหมือนกับเรื่องราวของนักมายากลทั้งคู่ที่เล่นกลเพื่อหลอกคนดู แต่การแข่งขันอย่างดุเดือดก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าเศร้า
Abracadabra.
Kill the Batman.
The Dark Knight ฉายเมื่อปี 2008 ภาคที่ 2 ของ The Dark Knight Trilogy ที่ทำรายได้ถล่มทลายไปมากกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ และทำรายได้สูงสุดประจำปี 2008 คราวนี้ครับ แบทแมนต้องต่อกรกับโจ๊กเกอร์ที่รับบทโดยฮีธ เลดเจอร์ผู้แสดงได้สมบทบาท จนได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม แต่น่าเสียดายครับที่เขาเสียชีวิตไปก่อนที่ภาพยนตร์จะเข้าฉาย ซึ่งเรื่องนี้ครับยังได้รับคำชื่นชมว่าเป็นภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่ดีที่สุดเท่าที่มีการสร้างมา
Or you live long enough to see yourself become the villain.
It's called Inception.
Inception ฉายเมื่อปี 2010 แนวไซไฟแอคชั่นที่มีเรื่องราวการขโมยความฝันที่สุดโต่งในขณะที่ผู้ชมจะไม่แน่ใจเลยว่าฉากไหนคือเรื่องจริง ฉากไหนคือความฝัน และด้วยทุนสร้างมากถึง 160 ล้านเหรียญสหรัฐทำให้เรื่องนี้ได้ทั้งนักแสดงขั้นเทพไปถ่ายทำถึง 6 ประเทศ การสร้างฉากที่เน้นความสมจริงมากที่สุด เพื่อสร้างภาพจากคอมพิวเตอร์กราฟิกให้น้อยที่สุด จนได้รับรางวัลออสการ์ไปถึง 4 สาขา และทำรายได้ไปมากกว่า 829.9 ล้านเหรียญสหรัฐ
I'd hate to see out of control.
The Dark Knight Rises ฉายเมื่อปี 2012 การปิดไตรภาคของแบทแมนด้วยทุนสร้างมหาศาลกว่าเดิมถึง 230 ล้านเหรียญสหรัฐ มีการปรับ Batcave ใหม่ เพิ่มเติม Batplane และ Batcopter มีการถ่ายทำภาพยนตร์ส่วนใหญ่ด้วยกล้อง IMAX 70 มม และแล้วเรื่องนี้ก็ปิดฉากได้อย่างสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดของเขา โดยได้มากกว่า 1,084 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งในปี 2012 สามารถครองอันดับที่ 7 ของภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาล Interstellar ฉายเมื่อปี 2014 แนววิทยาศาสตร์ที่เขาได้กำกับและร่วมเขียนบทกับน้องชายจอห์น ธานอีกครั้ง โดยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางในอวกาศผ่านรูหนอน และมีเรื่องราวของหลุมดำ จึงทำให้มีนักฟิสิกส์ทฤษฎีคิปธอร์นมาเป็นที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อให้สมจริงมากที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ถ่ายทำทั้งในระบบฟิล์ม 35 มม และ IMAX 70 มม
Where are we going?
Dunkirk.
ดันเคิร์กฉายเมื่อปี 2017 ภาพยนตร์สงครามที่สร้างจากเรื่องจริงของยุทธการดันเคิร์กสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยเล่าผ่าน 3 มุมมองทั้งทางอากาศ พื้นดินและทางน้ำ แล้วผสมผสานให้กลมกลืนได้อย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องนี้มีการถ่ายทำด้วยกล้องฟิล์ม 65 มม และ IMAX 65 มม เพิ่มความอลังการด้วยนักแสดงสมทบหลายพันคน ใช้เรือและเครื่องบินโบราณมาประกอบฉากให้สมจริง จนได้เข้าชิงและรับรางวัลมากมาย และเป็นครั้งแรกที่เขาได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยม และเร็วๆนี้ครับ คุณผู้ชมจะได้ชม Tenet ภาพยนตร์ไซไฟฟอร์มยักษ์เรื่องล่าสุดที่มีทุนสร้างมากกว่า 200 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับเขายอมรับเลยว่าเป็นภาพยนตร์ที่เขาทุ่มเทมากที่สุดในการสร้างทั้ง production ที่อลังการ เนื้อหาที่ถูกปกปิดและมิดชิด นักแสดงคุณภาพมากมาย ใกล้แล้วนะครับที่คุณผู้ชมจะได้เข้าไปพิสูจน์และคาดเดาทุกอย่างในโรงภาพยนตร์ครับ
Old. You chose the wrong profession.
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
ใหม่สเต็กบัดดี้อิ่มคู่ทั้งสเต็กและสปาเกตตี้เพียง 119 บาท ถึง 21 เมษายนนี้ที่ซันตาเฟ่
ป้องกันแสงแดดและมลภาวะด้วยคินส์อาซาอิเบอรี่ High Density Sunscreen SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกครบจบในขั้นตอนเดียว พร้อมดูแลคุณในทุกสถานการณ์
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Live White Diamond มาอยู่กับพี่เฮนรี่และชายกันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Highlight กันบ้างนะครับ แน่นอนครับยังคงเข้มข้นในเรื่องของการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับในวงการภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด็ดๆ ประจำสัปดาห์นี้เลยครับ
ตอนนี้นะครับก็มาถึงเดือนมิถุนายนละทุกคนก็กำลังภาวนาแล้วก็มีความคาดหวังว่าโรงหนังในนิวยอร์กซิตี้และลอสแอนเจลิสจะสามารถเปิดได้ในเดือนกรกฎาคมแต่ช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่มีการกลับมาในหลาย ๆ แห่งทั่วโลกรวมถึงสหรัฐอเมริกา คือโรงหนัง Drive-In ใช่ โรงหนัง Drive-In นั่นแหละคือการกลับมาของสิ่งที่เราคิดว่ามันก็คือหนังกลางแปลงของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าอเมริกาเขาเรียกว่า Drive-in Cinema แต่ตอนนี้เรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดก็คงจะต้องเป็นเรื่องราวของตัวอย่างใหม่ที่สุดข่าวที่ฮอตที่สุดไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
Welcome to the dark side of the moon, gentlemen.
มาเริ่มกับตัวอย่างของภาพยนตร์แนวสงครามเรื่อง The Outpost ซึ่งดัดแปลงมาจากหนังสือของนักข่าวเจค แทปเปอร์เรื่อง The Outpost: An Untold Story of American Valor โดยเล่าเรื่องราวของทหารอเมริกันเพียง 53 คนที่ต้องสู้รบกับฝ่ายตาลีบันหลายร้อยคน เพื่อรักษาที่มั่นที่พวกเขาดูแลอยู่ในประเทศอัฟกานิสถาน ส่วนนักแสดงเนี่ยนะครับก็ได้ออร์แลนโด บลูม สกอตต์ อีสต์วูดลูกชายของคลินต์ อีสต์วูด เคเลบ แลนดรี โจนส์ ไมโล กิบสันลูกชายของเมล กิบสันมานำแสดงครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้วางเอาไว้ว่าจะฉายรอบปฐมทัศน์ในงาน South by Southwest Film Festival ประจำปีนี้ครับ แต่ว่าเทศกาลภาพยนตร์นี้ก็ถูกยกเลิกไปเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับสำหรับการฉายจริงนั้นเนี่ยนะครับก็ยังตั้งใจว่าจะฉายในโรงภาพยนตร์ และระบบวิดีโอออนดีมานในวันที่ 3 กรกฎาคมนั่นเองครับ
Red Platoon!
หม่อมแม่ว่าแต่ทำไมพวกเราต้องนั่งห่างกันขนาดนี้ด้วยครับ
<laughs> อย่าประมาทไปโควิด -19 มันยังไม่หมดดีก็ต้องนั่งห่างกัน2 เมตรนี่แหละ
ปิดท้ายกันด้วยตัวอย่างใหม่ของภาพยนตร์เรื่องพจมานสว่างคาตาครับต้อนรับ New Normal ซึ่งพร้อมจะทำให้คุณผู้ชมคลายเครียดกันได้อย่างแน่นอนในโรงภาพยนตร์ครับ
ชายคิดถึงหม่อมแม่เหลือเกิน
ชายแม่อยู่นี่
อานนท์
โค้ด
อานนท์ ฉันคิดถึง
พี่ชายค่ะ ส้มหยุด หยุดจริงๆด้วยหยุดโดยไม่มีอะไรกัน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Live White Diamond
มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับชาย ช่วงนี้นะครับมีข่าวฝากจากทางสวนนงนุชพัทยาหลังจากที่เกิดปัญหาเรื่องโควิด -19 แล้วก็สวนนงนุชนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องปิดไปชั่วคราวนะครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ เปิดเมื่อวันที่ 30 พฤษภาที่ผ่านมา แล้วก็พิเศษสุดนะครับ มีข่าวฝากมากันว่าสวนนงนุชพัทยานั้นจะให้ชาวชลบุรีนั้นเข้าฟรีครับ ตั้งแต่ 30 พฤษภาจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ไม่เก็บค่าผ่านประตู เพราะฉะนั้นชาวชลบุรีอย่าลืมแวะไปเยี่ยมชมกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับ Prince Theatre Heritage Stay สถานที่พักสุดฮิปนะครับ แปลงสภาพมาจากโรงภาพยนตร์สุดคลาสสิกในย่านบางรักถนนสีลมนั่นเอง นั่นคือโรงภาพยนตร์ Prince Theatre ครับ
และต้องขอขอบคุณเสื้อผ้านะครับของพี่เฮนรี่และชายด้วยนะครับจาก Beverly Hills Polo Club นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามชมรายการของเราครับ
ท่านใดที่อยากจะเข้าไปทักทายเราสองคน สามารถเข้าไปทักทายกันได้โดยผ่าน Facebook อย่างเป็นทางการของเรา นั่นคือ Movie Guru TV Show และท่านใดที่พลาดการชมสามารถเข้าไปใน YouTube Channel อย่างเป็นทางการได้ นั่นคือ Movie Guru TV Show เช่นกันไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ
กลับมาเจอกับพี่เฮนรี่และชายได้ใหม่นะครับในรายการ Movie Guru ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง GMM 25 ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ